กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอะ
ถ้ากูไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของโลกกู มึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ย มึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
วิมานหนาม หนังดีๆ อีกหนึ่งเรื่องของ GDH นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปดูเรื่องหลานม่ามา เรื่องนั้นเนี่ยก็คือดีมากๆ น้ำตาตกแบบไปดู2ครั้งก็น้ำตาไหล2ครั้งอ่ะ คือหนังดีจริงๆนะครับ พอมาตอนนี้นะครับในเดือนนี้นะครับเราก็มีเรื่องวิมานหนามมาให้ได้ชมกันนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าความรู้สึกหลังดูวิมานหนามกับหลานม่าเนี่ยต่างกันมากนะครับ ความรู้สึกหลังดูหลานม่านี่คือผมลุกไปต่อไม่ไหว เพราะว่ามันจุกมันเศร้าอ่ะ มันร้องไห้ไปกับตัวละครนะครับ แต่พอไปดูวิมานหนาม